ครับเบิ่งเอาผู้สาว ต่อนะครับอ่า เพื่อนของเราใครอยากกินส้มตำทักมาแล้วครับ บุญกุลานของเราพรุ่งนี้
ตามมาได้เด้อ
อืม น้องเขาก็จะตำบักหุ่งให้กินนะครับ
แล้วทานให้ยืนมือแต่มือ
เทไปเลย
เกกินยัง
กันง่ายก็แล้วเยอะอันหิวเขาก็เลยอันถ้าจะซื้อปลาเผาค่ะ แล้วตำบักหุ่งแย่อยู่ข้างหน้า
คุณพูดลั่นแล้วกลายเป็นไข่กับหุ่งเนี่ยเป็นนา
โอ้ยมันได้กินทอดไข่มันดีแล้วซุมือซุมือนี่มันสุดยอดอาหาร แต่อยู่บ้านก็มาทำงานผมต้มไข่สองหน่วยต่อ <laughs> ต้มไข่สองหน่วยแล้วก็ห่อข้าวห่อข้าวมาซื้อปิ้งไก่แม่ใหญ่นี่สิบบาทเออมานั่งกินกับอีรวยนั่น นี่กินหอมออกมาเลยนะครับ
หอยหอยหอย
บาดหอมหอมหอม <laughs> หอยหอม
หือ
<laughs> หอยหอมครับหอยหอม
อันนี้ต้องลองนะ
ต้องลองนะครับมาเลยครับผม ใส่เฮา เจอกันครับ
เบื้องแต่หนาผู้ต่ำรถค่ะ
นี่โอ้สวยครับ โอ้นะครับวันนี้ ตำจังครับไอ้ยะ เทพเทพ ซิมึงนะครับ ปื้ยบางทาซิมนะครับสุดยอด <laughs> ที่เขากังเชียงอยู่ตั้งขาง
Shower to shower คงความสดชื่นให้เธอเสมอ ให้เธอรู้สึกสดใส ให้โลกทั้งโลกดูสวยงาม ถ้าหากฉันวอนเธอให้อยู่ นานอีกหน่อยจะได้ไหม
Shower to Shower คงความสดชื่นได้นานขึ้นอีก
ทั้งคืนวัน